เบต้ากลูแคนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ลดอนุมูลอิสระ ช่วยรักษาความชุ่มชื้น ฟื้นฟูสภาพผิว ลดเลือนริ้วรอย เพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างคอลลาเจนให้กับบริเวณเนื้อเยื่อที่เป็นแผล ปรับสมดุลในระบบการขับถ่าย ช่วยลดระดับน้ำตาล และลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรง U-Shopping TV จัดโปรโมชั่นพิเศษแด่คุณผู้ชม จากปกติราคากล่องละ 2,690 บาท ลดเหลือเพียง 1,990 บาท แต่ถ้าคุณซื้อ 3 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่อง รวมเป็น 4 กล่องในราคาเพียง 5,000 บาทเท่านั้น โทรเลยตอนนี้ที่ 02-541-5833 ย้ำ 02-541-5833 จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพิมอีกเช่นเคยนะคะ กับ U-Shopping TV เลือกสิ่งที่ใช่ช็อปสิ่งที่ชัวร์เลือก U-Shopping TV ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเปิดมาเจอพรีมแบบนี้นะคะพรีมจะต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านอย่างแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเขาเรียกว่าขายดีแบบถล่มทลาย ทุกคนต้องรู้จัก ทุกคนต้องเคยได้ยินและทุกคนต้องอยากทานอย่างแน่นอนนะคะ และแน่นอนค่ะว่าผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้เราจะมาพูดเองไม่ได้คุณผู้ชมค่ะเรามีนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านค่ะ ก็รู้จักเขาดีอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือคุณอ้วนรีเทิร์นนะคะ ขอต้อนรับเลยละกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้วนโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ผิวพรรณดูผ่องใส ร่างกายดูสดชื่นดูแข็งแรงแบบนี้คุณผู้ชมทราบไหมว่าทำไมพิมพ์นั่งตรงนี้ถึงเรียกว่าพี่อ้วน ไม่ใช่เพราะว่าพิมพ์รู้ว่าทุกคนเรียกพี่อ้วนนะ แต่ด้วยความที่ดูสดชื่น ดูแข็งแรง แล้วก็ดูผิวพรรณผ่องใสขนาดนี้ ถามจริง ๆ พี่อ้วนป่วยบ่อยไหม
เมื่อก่อนบ่อย เมื่อประมาณ
เมื่อก่อนบ่อย
5 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
คือด้วยอายุใช่ไหม
ค่ะ
ด้วยภูมิต้านทานที่มันลดลงตามอายุไงใช่ไหมล่ะมันก็มีการเจ็บป่วยเป็นหวัดบ้างกระสอบกระแสะบ้าง
ค่ะ
คือเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อ ค่ะ
คนอายุเยอะอ่ะพอ40กว่าเสร็จปุ๊บเริ่มป่วยแล้ว
อืม
พี่ป่วยจนกระทั่งป่วยกระสอบกระแสแต่ไม่ได้หนักมากนะ ปวดข้ออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มึนงงคอเลสเตอรอลอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ก็คือป่วยตามอายุเลย
มันก็ ป่วยตามอายุกระสอบกระแสแต่ว่ามา5 ปีสุดท้ายนี่ก็ไม่ป่วยคือสิ่งที่พี่กลัวที่สุดก็คือมะเร็งกับเบาหวานเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะครับมะเร็งกับเบาหวานแล้วมะเร็งเนี่ยเขายังถกเถียงกันอยู่ว่ามันคือกรรมพันธุ์หรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ถูกไหมคะ อืม ค่ะ นั่นสิ
จากการใช้ชีวิต
นั่นสิ
ตอนนี้คนสมัยปัจจุบันนี้นะคะคนสมัยปัจจุบันเนี่ยคือเจอเขาเรียกว่าเจอสิ่งที่กระตุ้นเซลล์มะเร็งเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
ก็เยอะมากไง
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินพืชผักผลไม้ต่างๆนี่โอ้โหเขาบอกว่าผักคะน้าที่ผักคะน้าผักกะหล่ำถั่วฝักยาวอะไรต่างๆพวกเนี้ยคือที่เรากิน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 เข้าไปเนี่ยรู้ไหมถ้าเกิดว่าล้างไม่สะอาดมียามีสารฆ่าแมลงต่างๆก็คือตัวกระตุ้นมะเร็ง
ค่ะ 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 อ๋อ
อากาศที่เราหายใจเข้าไปเป็นตัวกระตุ้นมะเร็งเนื้อสัตว์ต่างๆที่ใส่สารเร่งแดงใส่สารเร่งโตก็คือตัวกระตุ้นมะเร็งนั่นเอง
ค่ะ แปลว่าอาหารการกินทุกอย่างเนี่ยที่เราเจอในชีวิตประจำวันพี่อ้วนกำลังจะบอกว่ามันกระตุ้นมะเร็งทั้งสิ้นเลยซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมคะ
คือเยอะบางตัวก็เป็นชีวภาพเป็นอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้กระตุ้นมะเร็งนะเพียงแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
เราเจอเยอะกว่าคนโบราณเยอะลองสังเกตดูคนโบราณจะแข็งแรงแล้วก็ไม่มีมะเร็ง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะว่าเรื่องอาหารการกินเขาจะไม่ใช่อาหารการกินที่เป็นจังฟู้ดหรือว่าเป็นอาหารขยะเหมือนปัจจุบันนี้มลพิษต่างๆก็ไม่มีโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ท่อไอเสียรถควันรถต่างๆก็ไม่มี
ต่างกันเลยอย่างนี้พี่อ้วนเนี่ยเมื่อกี้พี่อ้วนบอกพริมแล้วว่าอุ๊ยเป็นคนที่กลัวมากในเรื่องของอย่างแรกคือเบาหวานอย่างที่สองคือมะเร็งแล้วก็กลัวการเจ็บป่วยอย่างอื่นด้วยซึ่งมันมาตามอายุอยู่แล้วพี่อ้วนมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะคือเปลี่ยนทางด้านอาหารการกินหรือว่ามีอะไรเสริมเข้ามาหรือเปล่า
เบาหวาน ใช่ อ๋อก็อย่างนี้บอกเลยนะครับว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยค่อนข้างเลือกค่อนข้างชัดมากเลยนะ
ค่ะ
บอกเลยว่าเลือกชัดเลยเรื่องอาหารการกินเช่นน้ำมันเนี่ยนะครับพี่อ้วนจะกินแต่น้ำมันมะกอกเท่านั้น
อ๋อเลือกชัดเลย ค่ะ โอ้โห
น้ำมันมะกอกเนี่ยเวลาเราใช้ผัดใช้ทอดหรือว่าใช้ปรุงอาหารพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่กลายเป็นสารโพล่าเมื่อเจอไฟแรงๆสารโพล่าคือสารก่อมะเร็งนั่นเอง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็น้ำมันมะกอกมันสามารถลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ทำให้ร่างกายเราดีท็อกของเสียสารพิษออกไปน้ำมันที่ใช้
ค่ะ ว้าว
แล้วผักทั้งหมดที่เรากินเนี่ย
ค่ะ เลือกหมดเลย
เลือกหมดถึงแม้ว่าจะไปซื้อตลาดเดียวกันแต่พี่จะเลือกโดยการพี่จะใช้
ค่ะ
โซเดียมไตรคาร์บอเนตผสมน้ำล้างผักก่อน
ค่ะ อ๋อค่ะ
โซเดียมไตรคาร์บอเนตเนี่ยไม่ต้องไปหายากนะ ไปซื้อตามร้านขายขนมเค้กต่างๆถูกนึงไม่กี่สิบบาทเอามาล้างผักเพราะว่าอย่างโซเดียมไตรคาร์บอเนตเนี่ยล้างสารพิษได้ถึง
<laughs> ง่ายไหม ค่ะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์
อื
ในขณะเดียวกันด่างทับทิมน้ำส้มสายชูเนี่ยได้
ม ค่ะ
20-30% เองนี่คือการเลี่ยง
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็เลี่ยงที่จะกินเนื้อสัตว์ฟาร์ม
ค่ะ
เลือกกินเนื้อที่จะเป็นเนื้อปลามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวนะคะคือพี่อ้วนเนี่ยเลือกตั้งแต่เลือกผักน้ำมันเนื้อสัตว์ทุกอย่างแล้วพี่อ้วนคิดว่ามันเพียงพอไหมจริงๆแล้วการทานแค่แบบเนี้ยมันเพียงพอต่อการดูแลให้สุขภาพมันดีขึ้นหรือยัง
มันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
จริงๆแล้วนะพี่บอกเลยนะว่าพี่เนี่ยสั่ง เขาเรียกว่าสั่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดหนึ่งเข้ามากินเพราะพี่กลัวอยู่สองอย่างก็คือมะเร็งกับเบาหวานนั่นเองพี่ก็เลยสั่งเบต้ากลูแคนเข้ามากิน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ เบต้ากลูแคนซึ่งตัวนี้เนี่ยหลังจากที่พี่อ้วนทานแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะร่างกายสุขภาพจากเดิมที่เราเลือกทานอาหารอยู่แล้วด้วย
ใช่ เบต้ากลูแคนทำให้ความรู้สึกของพี่รู้ตั้งแต่วันแรกที่เรากินเบต้ากลูแคนว่ามันไม่เพลีย
ค่ะ อ่
ไม่เพลียเบต้ากลูแคนน่ะ
ค่ะ
คือพอกินไปเสร็จปุ๊บเอ๊ะทำไมเราไม่เพลียทำไมเราตื่นเช้า7 โมงเช้าทำรายการวันละ7รายการ
โอ้
กลับบ้านตี 1อายุก็เยอะทำไมไม่เพลีย
อุ้ย เดี๋ยว
ทำไมไม่เป็นหวัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่อ้วนอายุบอกว่าเมื่อกี้เลข5กว่าๆจะ60แล้วแต่ทำรายการวันละ7รายการแล้วยังทำงานหนักนอนก็น้อยถูกไหมคะ
ใช่
คือปกติแล้วเนี่ยนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องเจ็บป่วยแล้วแต่หลังจากที่ลองทานเบต้ากลูแคนที่ลองสั่งเข้ามาดูพี่อ้วนรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยไม่เพลียเลยแวบแรกเลยหลังจากที่ทานนะคะ
อืม ไม่เพลียค่ะไม่เหนื่อยไม่เพลียแล้วก็สิ่งที่มันลืมไปเลยเนี่ยสำหรับตัวพี่อ้วนนะพี่ว่าภูมิแพ้มันหายเลย
ค่ะ อ๋อ
แล้วตั้งแต่วันที่กินเบต้ากลูแคนมาเมื่อ5
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยพี่ยังไม่เคยเป็นหวัดอีกเลยอ่ะเพราะ
จากการทานเบต้ากลูแคนแค่นี้
เบต้ากลูแคนใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วคืออย่างนี้ค่ะคือตอนพี่ซื้อเบต้ากลูแคน
ค่ะ
มากินเนี่ยนะคะเพราะว่าพี่ป้องกันอยู่2อย่างแต่ว่าโดยมวลรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างร่างกายส่วนของพี่อ้วนนะเฉพาะตัวของพี่อ้วนเนี่ยค่อนข้างดีมากๆแล้วก็พี่เนี่ยไปเจอหนังสือฉบับหนึ่งนะคะไปเจอโดยบังเอิญขายที่ศูนย์หนังสือจุฬานะคะเขาจะเขียนไว้เลยว่า
ค่ะ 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 อืม
เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกที่มนุษย์เคยค้นพบ
โอ้โห
หนังสือฉบับนี้เขียนโดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน
ค่ะ คืออันนี้เนี่ยไปเจอหนังสือก่อนที่จะเริ่มทานหรือว่าทานมาก่อนแล้วคะ
กินก่อนทานก่อน
ทานก่อนด้วย
ใช่แล้วไป
อ๋อ
เจอทีหลัง
ค่ะ ไปเจอทีหลัง
แล้ว ไปเจอหนังสือฉบับนี้ทีหลังแล้วท่าน
ค่ะ
headline ไว้เลยนะท่าน headline ไว้เลยบอกว่าดีที่สุดในโลกที่มนุษย์เคยค้นพบไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
เบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลผ่าตัดปอดบวม HIV
โห
ใช่
ดีหมดเลยคือตัวนี้เนี่ยดีกับทุกสิ่งทุกอย่างของคนที่เป็นโรคแบบนี้ดีกว่าถูกไหมคะ
จะใช้ว่าอย่างนั้นดีไหมคือมันอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดแต่ว่าตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสำหรับตัวพี่อ้วนที่ศึกษาเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะไปกระตุ้นไขสันหลังให้สร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมาเพราะฉะนั้นไอ้เชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆที่มันเข้ามาสู่ร่างกายซึ่งเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยมันก็เข้าร่างกายเราไม่ได้เพราะว่าเม็ดเลือดขาวพี่เยอะอิมมูนพี่เยอะนั่นเอง
ค่ะ ค่ะตัวพี่อ้วนเอง ค่ะ อ๋อ ค่ะ นะ ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยทานเองแล้วดีขนาดนี้วันนี้เนี่ยพี่อ้วนอุตส่าห์มาถึงรายการ U-Shopping TV มีมาฝากคุณผู้ชมไหมคะมีไหมเอ่ย
คืออย่างนี้ค่ะตัวทีแรกเลยใช่ไหมทีแรกเลยก็ซื้อมากิน
ค่ะ ค่ะ
ของ เป็นของแท้
ค่ะ
นะคะของประเทศเยอรมันกินไปกินมาทุกคนก็เฮ้ยฝากซื้อไปซื้อมาพี่ก็เลยสั่งตัวนี้เข้ามาผลิตจำหน่ายเลย
ค่ะ
ซึ่งมันค่อนข้างจะขายดีแบบระเบิดโลกตัวเนี้ย
อ๋อถ้าขายดีระเบิดโลกขนาดนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะเปิดมาเจอรายการ U-Shopping TV ค่ะเรามีโปรแรงๆมาฝากอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวยังไงไปรับชม VTR พร้อมๆกันเลยค่ะ
เบ
ต้ากลูแคนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ลดอนุมูลอิสระ ช่วยรักษาความชุ่มชื้น ฟื้นฟูสภาพผิว ลดเลือนริ้วรอย เพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างคอลลาเจนให้กับบริเวณเนื้อเยื่อที่เป็นแผล ปรับสมดุลในระบบการขับถ่าย ช่วยลดระดับน้ำตาล และลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรง U-Shopping TV จัดโปรโมชั่นพิเศษแด่คุณผู้ชม จากปกติราคากล่องละ 2,690 บาท ลดเหลือเพียง 1,990 บาท แต่ถ้าคุณซื้อ 3 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่อง รวมเป็น 4 กล่องในราคาเพียง 5,000 บาทเท่านั้น โทรเลยตอนนี้ที่ 02-541-5833 ย้ำ 02-541-5833 จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ว้าว คุณผู้ชมค่ะ เมื่อสักครู่นี้ได้รับชม VTR ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆ ในรายการ U-Shopping TV ค่ะพรีมขออนุญาตย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้ซื้อเบต้ากลูแคน 1 กล่อง ปกติราคาอยู่ที่ 1,990 บาท ซื้อ 3 กล่องนะคะ แถมอีก 1 กล่อง จากทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ที่ 7,960 บาท ขายเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้น เฉพาะในรายการ U-Shopping TV นะคะ รีบโทรเข้ามาสดๆ ตอนนี้ที่เบอร์ 025415833 ค่ะ 025415833 จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ
นะคะย้ำนิดนึงนะคะคือที่พี่ขายตอนนี้ก็คือ 1,990 3 กล่องเราขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5,000 นะคะคือปกติทั่วไปจะขาย3กล่อง
ค่ะ
5,000 แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีใบเสร็จหรือว่าใบเสร็จจากโรงพยาบาลหรือใบอะไรก็แล้วแต่ที่ส่งที่บอกบ่งบอกว่าคุณนะกำลังเจ็บป่วยอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะส่งใบเสร็จใบนี้ด้วยเนี่ยจาก3กล่อง 5,000 เราจะแถมฟรีให้กล่องหนึ่ง
โอ้โห
เล่าให้ฟังนะคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นของที่อย่างต่างประเทศเขาจะบอกเลยว่าคืออาหารจากพระเจ้านะ
ค่ะ ว้า
จริงๆค่ะแล้วก็ยังมีด็อกเตอร์อีกหลายท่านคุณสามารถนะครับพิมพ์เข้าไปใน
ว ค่ะ
Google แล้วว่าคำว่าเบต้ากลูแคนได้เลยมันคุณจะรู้เลยว่าคุณสมบัติเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
นะคะแล้วก็เบต้ากลูแคนเนี่ย
อืม ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าตัวเนี้ยมันได้มาจากยีสต์ดำแท้ๆของเยอรมัน
อ๋อ
ประเทศเยอรมัน
ค่ะ ก็คือมีความแตกต่างจากเบต้ากลูแคนทั่วไปเพราะว่าตัวนี้มา
คืออย่างนี้ เบต้ากลูแคนมันมีมาจากหลายแหล่งมาจากข้าวโอ๊ตนะคะมาจากเห็ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเบต้ากลูแคนที่ดีที่สุดที่ว่าพอเรากินเข้าไปเนี่ยกระตุ้นภูมิแล้วก็มันเหมือนก็ทำให้มันเหมือนทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันโรคนั้นๆเพิ่มขึ้นมามันจะต้องเป็นยีสต์ดำแท้ของเยอรมันเท่านั้น
ค่ะ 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 อืม อ๋อ ก็คือว่าถ้าทานเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันจะต้องเป็นจากยีสต์ดำจากเยอรมันเท่านั้น
แน่นอนแล้วก็
และต้องเป็นของแท้
ต้องเป็นของแท้คืออย่างนี้ค่ะคือพี่ไม่ได้ว่าประเทศไหนของแท้ของเทียมนะคะแต่ว่าพี่ไม่ได้ใช้ของประเทศอินเดียแล้วก็ไม่ได้ใช้ของประเทศจีนเราใช้ของประเทศเยอรมันแท้ๆแล้วก็เบต้ากลูแคนตัวที่พี่ผลิตขึ้นมาตัวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พี่กล้าพูดนะคะว่าให้สารเบต้ากลูแคนสูงที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ
นะคะตอนหนึ่งแคปซูลให้สูงถึง334มิลลิกรัมเลยทีเดียวตัวนี้
ค่ะ 334นะคะมีระบุไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมขาเวลาเราจะทานอะไรเราต้องมีระบุถูกไหมคะชัดเจนไม่มีโกหกนะคะตัวนี้ที่บอกว่าให้เบต้ากลูแคนนะคะ334นี
ใช่ ใช่ จ่ริงๆบนกล่องใบนี้นะคะถ้าเกิดว่าให้วิตามินตัวอื่นนะ400กว่าแต่พี่ไม่พูดนะเพราะว่าจริงๆหลักๆเลยเนี่ยคนที่อยากจะกินตัวนี้คืออยากกินเบต้ากลูแคนเท่านั้นเราจะพูดเลยว่า334มิลลิกรัมสูงที่สุดในประเทศไทยและก็เป็นยีสต์ตำแท้ของเยอรมัน
ค่ะ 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 ว้าว โอ้โหพี่อ้วนขาคือการันตีขนาดนี้ไม่พอคุณผู้ชมสังเกตด้านหลังกล่องมีรูปพี่อ้วนด้วยการันตีว่าของแท้แล้วพี่อ้วนเนี่ยเอาตัวเองนะคะมาแปะอยู่ตรงกล่องแบบนี้แปลว่าต้องมั่นใจจริงๆว่าผลิตภัณฑ์นี้พี่อ้วนทานมาในระยะเวลาที่พอสมควรแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ผลจริงถูกไหมคะ
แน่นอนนะคะก็คือคำว่าอ้วนรีเทิร์นเนี่ยแปะเข้าไปข้างกล่องที่การันตีได้เลยคืออย่างที่บ้านนะคะจะให้หลานเล็กๆเนี่ยกินไปโรงเรียน
ค่ะ ก็คือเด็กเล็กๆก็ทานได้
ได้วันละ1
โอ้
เม็ด
ค่ะ
พี่ให้หลานพี่กินไปโรงเรียนทุกวันทุกวันแล้วก็กลับมาเสร็จปุ๊บสมัยก่อนเขาจะติดหวัดตลอดแต่ปัจจุบันไม่ติดหวัด
ค่ะ อ๋อ แปลว่าภูมิต้านทานดีขึ้นหลังจากที่กิน
คือการที่เราไปอยู่ในที่ชุมชนแล้วถ้าเกิดว่าเด็กด้วยเนี่ยบางทีมันก็สามารถจะไปติดไวรัสจากต่างๆที่เป็นหวัดอะไรพวกนี้ให้หลานกินเลยพี่อะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อแปลว่าอย่างนี้ไม่ใช่มีแค่พี่อ้วนเท่านั้นที่พิสูจน์ว่าเนี่ยทานมา5 ปีแล้วหวัดไม่เป็นเลยหลังจากทาน
คนทั้งประเทศ
มีหลานด้วยคนทั้งประเทศ
คนทั้งประเทศเพราะ
คือคนที่ทานเนี่ยเอาง่ายๆแหละคนที่ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้ากลูแคนจากพี่อ้วนรีเทิร์นจะต้องไม่ติดหวัดหรือเปล่า
จะต้องกลับมาซื้อทุกคน
ไอ้ยา
เอาอย่างนี้ดีกว่า คือพี่จะบอกติดหวัดหรือไม่ติดหวัดพี่ไม่พูดดีกว่าทำไมทุกคนต้องกลับมาซื้อเบต้ากลูแคนจากพี่
ค่ะ ค่ะ นั่นสินั่นสิ
ทุกคนและพี่ท้าพิสูจน์เลยนะคะให้สำหรับคนแก่ที่ไม่มีแรงอ่อนเพลีย
ค่ะ ค่ะ
นะคะที่นอนอยู่บนเตียงเป็นแผลกดทับเป็นอะไรหนักๆเนี่ยคุณลองกินดูนะคะผลลัพธ์เป็นยังไงพี่ไม่รู้แต่พี่รู้ว่าทุกคนกลับมาซื้อพี่หมด
คือพี่อ้วนจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมคะว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่าไม่มีแรงเจ็บออดๆแอดแอดรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยร่างกายไม่แข็งแรงดีกว่า
พอกินเถอะผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ยเขาคนกินจะรู้เอง
ค่ะ นั่นสิเนาะแล้วก็กลับมาซื้อทุกคน
แล้วตัวนี้จะได้ฟังนะเบต้ากลูแคนพอกินเข้าไปเป็นประจำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลกับผิวสวยด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือว่าไม่ได้ช่วยแค่ภายในที่เรารู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแต่ภายนอกที่เรารู้สึกด้วยก็คือผิวพรรณเนี่ยผ่องใสขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ ตัวนี้จะไปกระตุ้นไฮยาลูรอนิกนะคะไปกระตุ้นอีลาสตินแล้วก็คอลลาเจนมันเป็นงานวิจัยนะหนู
อุ้ย อย่างนี้แปลว่าไม่เหี่ยวด้วยถูกไหมคะ
คือมันจะเป็น side effect ที่ทางที่ดี
ค่ะ ก็คืออันนี้เป็นแค่ผลข้างเคียงจากการทานหลังจากที่ร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่ว่าคุณผู้หญิงจะชอบมาก
ใช่มันแข็งแรงด้วยแล้วก็มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณนี่จะดีมากๆ
ค่ะ ก็คือทานตัวเดียวเนี่ยได้ตั้งแต่เรื่องของภูมิต้านทาน
คือ
รวมไปถึงผิวพรรณ
มนุษย์เราเนี่ยถ้าภูมิต้านทานแข็งแรง
ค่ะ
immune แข็งแรง
ค่ะ
มนุษย์จะไม่ป่วย แล้วท่านี้มนุษย์จะไม่ป่วยห
อ๋อ ค่ะ
นูเป็นหวัดเนี่ยเพราะว่าภูมิต้านทานในการขจัดเชื้อไวรัสตัวนั้นมันไม่มี
ใช่เลยค่ะหนูเป็นบ่อยมาก
หนูเป็นมะเร็งเพราะว่าเม็ดเลือดขาวของหนูเนี่ยมันไม่แข็งแรง
ค่ะ อ๋อ
มันก็ทำให้เซลล์มะเร็งพี่บอกว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยนะกับเม็ดเลือดขาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เซลล์มะเร็งกับเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเป็นเพื่อนกันนะมันจะอยู่ด้วยกันได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรงไอ้เซลล์มะเร็งจะกลายเป็นศัตรูทันทีมันจะโดนขจัดทันที
ค่ะ ค่ะ โอ้โหก็คือว่าทำไมเลือดขาวเนี่ยแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่อ้วนเวลาเราเนี่ยมีไม่เยอะมากเท่าไหร่อยากให้พี่อ้วนนะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านให้กับพรีมนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมพี่อ้วนถึงเริ่มมาทานเบต้ากลูแคนแล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงแล้วอยากจะให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่างไร
พี่อ้วนเนี่ยทำงานมาหนักมากๆตั้งแต่เด็กเลยนะคะยันจนกระทั่งแก่แล้วตอนนี้พอแก่ตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเงินทองก็เริ่มพอมีใช้แล้วอยากจะมีชีวิตบั้นปลายชีวิตได้ท่องเที่ยวนะคะได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขโดยไม่ป่วยเพราะฉะนั้นพี่อ้วนก็เลือกที่จะกินเบต้ากลูแคนนะคะเป็นตัวดูแลเป็นคุณหมอประจำตัวพี่อ้วน
ค่ะอ๋อฝากขนาดนี้นะคะไม่ลองทานไม่ได้แล้วค่ะสำหรับใครก็ตามที่มีสุขภาพเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วนะคะหรือว่าเจ็บออดๆแอดก็ดีหรืออยากจะทานเพื่อบำรุงตัวเองเอาไว้นะคะวันนี้ดู U-Shopping TV ค่ะกับเบต้ากลูแคนปกติแล้วซื้อ1กล่องในราคา 1,990 บาทค่ะแต่ในรายการ U-Shopping TV 3 กล่องขายเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะพิมพ์พูดอย่างนี้ถูกไหมคะพี่อ้วนหรือว่าจะมีแถมอะไรอีกไหม
ถูกต้องค่ะ3กล่อง 5,000 แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่มาเข้ามาซื้อเนี่ยเป็นคนป่วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีใบเสร็จในการจ่ายเงินว่าป่วย
ค่ะ
จากโรงพยาบาลจากคลินิกต่างๆเป็นหวัดหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แจ้งใบเสร็จนี้มายังทางยูช้อปปิ้ง
ค่ะ ค่ะ
คุณจะได้รับฟรีไปอีก1กล่อง
ก็แปลว่าวันนี้ในราคา 5,000 บาทไม่ได้แค่3กล่องแต่ถ้าเกิดว่ามีใบเสร็จไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลจะป่วยแค่เป็นหวัดก็ได้เจ็บคอไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ยื่นใบเสร็จแถมอีก1กล่องด้วย
เพราะว่าเบต้ากลูแคนนะคะพี่อ้วนกินแล้วไม่ป่วย
ค่ะ อ๋อถ้าการันตีขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยค่ะแล้วกดมาที่เบอร์ 025415833 นะคะ 025415833 จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะและแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะพิมต้องขออนุญาตขอบคุณพี่อ้วนรีเทิร์นอย่างมากเลยที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากในรายการ U-Shopping TV นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และหมดเวลาลงแล้วนะคะเราสองคนค่ะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะกับ U-Shopping TV เลือกสิ่งที่ใช่ช็อปสิ่งที่ชวนเลือก U-Shopping TV ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบต้ากลูแคนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ลดอนุมูลอิสระ ช่วยรักษาความชุ่มชื้น ฟื้นฟูสภาพผิว ลดเลือนริ้วรอย เพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างคอลลาเจนให้กับบริเวณเนื้อเยื่อที่เป็นแผล ปรับสมดุลในระบบการขับถ่าย ช่วยลดระดับน้ำตาล และลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรง U-Shopping TV จัดโปรโมชั่นพิเศษแด่คุณผู้ชม จากปกติราคากล่องละ 2,690 บาท ลดเหลือเพียง 1,990 บาท แต่ถ้าคุณซื้อ 3 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่อง รวมเป็น 4 กล่องในราคาเพียง 5,000 บาทเท่านั้น โทรเลยตอนนี้ที่ 02-541-5833 ย้ำ 02-541-5833 จัดส่งฟรีทั่วประเทศ